ทริคการปรับรูปหน้าให้สวยค่ะ ที่หมอออยมี trick นะคะ ตัวเองจะต้องปรับรูปหน้าแบบไหนนะคะ ให้ความสวยสมดุลนะคะ แล้วก็ถูกสัดส่วนค่ะ ไปฟังกันเลย เรื่องของการปรับรูปหน้านะคะ ทุกคนมักจะเข้ามาถามพี่หมอว่ามีวิธีการดูยังไงที่จะปรับนะคะ ให้มันดูละมุนแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ เทคนิคของพี่หมอออยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยยึดตามความเป็นธรรมชาตินั่นเอง ความเป็นธรรมชาตินะคะ มันจะมีสัดส่วนตัวหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่า golden ratio นะคะ ซึ่งเอามาปรับใช้นะคะได้กับทุกส่วนบนหน้าของเราเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัดส่วนความกว้างของหน้าผากนะคะ ความยาวของบริเวณจมูกนะคะ บริเวณความสูงของจมูกตรงนี้นะคะ แล้วก็ความยาวของบริเวณคางนั่นเองค่ะ สัดส่วน สาม ส่วนนี้นะคะ ควรจะเป็นสัดส่วนที่เขาเรียกว่ามีความเท่ากันหรือใกล้กันนั่นเองค่ะ โดยที่บริเวณช่วงคางนะคะ อะลุ่มอล่วยได้นิดหน่อยว่าสั้นกว่าได้เล็กน้อย สัดส่วนคือ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ หรือว่า หนึ่งต่อหนึ่งต่อ ศูนย์จุดแปด นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองหน้าไม่สมดุลนะคะ ปรับส่วนนี้เป็นส่วนแรกเป็นตำแหน่งที่คุณหมอเขามองว่า เอ๊ะควรจะต้องเติมคางหรือเปล่า หรือว่าควรจะทำให้หน้าผากมันนูนขึ้นเพื่อให้หน้าผากดูแคบลงนะคะ ดูสั้นลงค่ะ ส่วนจมูกเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นตัว fix นะคะ ถ้าไม่ไปทำจมูกแล้วก็บางทีเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขสัดส่วนบริเวณตรงกลางนี้ได้ค่ะที่ของการปรับจมูกนะคะ มีอยู่นิดนึงก็คือว่าถ้าจมูกของเราเนี่ยมันมีความสั้นนิดนึงมันทำให้หน้าเราเนี่ยดูเด็กนะคะต้องไปสังเกตคนที่มีสัดส่วนจมูกนะคะ ค่อนข้างจมูกสั้นนะจะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยดูเด็กกว่าคนทั่วไปนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความกว้างของใบหน้านะคะ แนวนี้นะคะก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าการที่หน้าเรานะคะ ได้สัดส่วนเรียกว่าถ้าเราแบ่งหน้าส่วนส่วนแนวตั้งเนี่ยนะคะ เป็น ห้า ส่วนนะ โดยที่ใช้ค่ะช่วงเบ้าตานี้นะคะ เป็นเกณฑ์เบ้าตาคือความยาวหัวตาจนถึงหางตานะคะเนี่ยเอามาวัดนะคะว่าเท่านี้นะคะ ระยะห่างระหว่างตาเท่านี้นะคะ แล้วก็ระยะห่างระหว่างหางตากับบริเวณแนวขมับหน้าหูนะคะ ควรจะเท่านี้ได้เป็น ห้า ส่วนเท่าๆกันทุกคน อันนี้เนี่ยก็จะทำให้แบบหน้าเราดูมีมิติมีความละมุนเป็นธรรมชาติค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือรูปแบบของสัดส่วนของปากนะคะ ปากเนี่ยเป็นบริเวณที่สำคัญมาก ซึ่งเราอยากให้มันกว้างแต่พอดีนะคะ อย่างบางคนเนี่ยกว้างมากๆ อย่างพี่หมอเนี่ยเป็นคนที่รูปปากค่อนข้างกว้างนะคะ โดยปกติเนี่ยเราอยากจะให้ center ของปากคือจุดที่ volume มันชัดๆเนี่ยอยู่ระหว่างปีกจมูกในผู้หญิงนะคะ เพื่อให้มันรู้สึกว่าปากเราตะมุตะมิน่ารักนะคะ มีความเป็น center อยู่ตรงกลาง ก็สามารถจะเติม volume นะคะ บริเวณตรงช่วงกลางของบริเวณปากได้ค่ะ และหลายๆคนนะคะที่อายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าปากมันจะมีความเขาเรียกว่าแก่ลงดู aging ริ้วรอยบริเวณรอบปากอ่ะก็จะมีมากขึ้นนะคะ แล้วขอบปากก็จะไม่ชัด เนื้อปากดูลดน้อยลง อันเนี้ยเราสามารถที่จะเล่นกับการใช้ฟิลเลอร์ในการปรับรูปแบบของปากได้นั่นเองค่ะ เรื่องของบริเวณเบ้าตานะคะบริเวณอีกบริเวณหนึ่งนะคะที่สำคัญ ถ้าไม่นับการที่จะสร้างชั้นตาโดยการศัลยกรรมนะคะ เราสามารถสร้างชั้นตาด้วยการติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนั่นเองที่หมอออยเคยให้ trick ไว้นะคะ ลองย้อนกลับไปดูกันเลยนะคะ แล้วอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกระดูกเบ้าตารอบๆตาเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะพยุงมันไว้นะคะ โดยที่ทำให้โครงมันชัดแล้วก็แข็งแรง มันทำให้เราเนี่ยตาไม่ยู่ ยี่นะคะแล้วก็หนังตาไม่ตกใต้ตาไม่มา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเริ่มจากการทำฟิลเลอร์ปรับโครงหน้านะคะ หรือว่าใช้เลเซอร์ยกกระชับนะคะ ให้ผิวเนี่ยกระชับเข้าไปได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ทริคนี้นะคะขอตอบโจทย์ง่ายๆว่าการที่เราจะแก้ไขหรือปรับรูปหน้านะคะสำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่หน้าไม่เท่ากัน หรือว่าโครงหน้าหย่อนคล้อย อยู่ที่กระดูกโครงหน้านั่นเองค่ะ หลักการของพี่หมอออยก็คือว่าเราจะสามารถที่จะปรับกระดูกโครงหน้านะคะ ได้ด้วยการใช้ฟิลเลอร์ปรับโครงหน้านะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญในการยึดโครงของเราไว้นะคะทำให้หน้าไม่ตกไม่หย่อนแล้วก็ดูมีมิติดูมีความเท่ากันมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทริคนี้นะคะเป็นการปรับรูปหน้าแบบง่ายๆนะคะ ใครอยากจะรู้ว่ามีทริคอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ